สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกมมือถือ Dice Saber นะครับ เกมแนว มันเป็นทอยลูกเต๋าแหละนะครับผม อ่ะภาษาอังกฤษนะครับผมไปลองมั่วๆกันไปลองดูกันว่าเป็นอะไรยังไงนะครับชอบกันไหมนะครับผมประมาณนี้ เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครที่มันได้มานะตั้งแต่แรกนะอ่ะอันดับแรกครับผมไปที่ Adventure นะครับตรงนี้นะฮะ มาแล้วนะผมก็ทำการลุยได้เลยนะครับ chapter 2นะครับเนี่ยก็จะมีลูกเต๋าเห็นไหม เป็นด่านๆนู่นนั่นนี่ก็รอปลดล็อกนะครับผม นี่เป็น chapter ที่1เอ้ยที่2ใช่ไหม อันนี้ chapter 1ก็เหมือนกันช่างมันนะครับโอเคก็ปลดล็อกไปที่ chapter 2 go enter นะครับแบบนี้ อ่ะเนี่ยครับผม คือเหมือนเราจะ เขาเรียกว่าอะไรดี คือ move ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ไม่รู้มันทอยเต่าตรงไหนนะ ก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เลือกนะครับ easy นะครับก็ต้องผ่านก่อนนะผ่านเสร็จปุ๊บก็มา normal normal ก็มา hard ครับแล้วแต่ เลเวลช่างต่างกันเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเคไป easy ก่อน นะครับ กดจัดทีมครับผม นี่ ลงได้3ตัวละครซึ่งก็มีอยู่แค่นั้นนะครับตามหลักนะครับเนี่ยตัวละครอื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยไปดู คร่าวๆแล้วกันก็คิดว่าน่าจะเป็นการกดจิ้มแล้วก็เปลี่ยนตัวได้เลยนั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไร อ๋อกดตรงนี้เหรอ ใช่ไหม กดแล้วก็เลือกกันมั้งนะครับโอเคช่างมัน เนี่ยเห็นไหมก็ดูความสามารถฮีโร่ได้นู่นนั่นนี่ นะครับใส่ของเฮ้ยอะไรวะ อัปเกรดได้อ๋อโอเค อ่ะ ใส่ของครับผม ยังไม่ได้ใส่เลยนี่หว่า มีแบบ auto ไหม auto ใส่อะไรอย่างเงี้ย มีไหม นี่มันดีกว่าเลยเนี่ยบ้าบอ อันนี้ดีกว่า ชึบ ชึบ700 800 802มันดีกว่าก็ใส่ไป อันนี้ไม่เหมือนกันโอเค แล้วก็ skill นะ อันนี้เป็นการ up level นะครับผม โอเคแล้วก็ dice นะครับใส่ ลูกเต๋านะครับ ซึ่งเรามีแค่อันนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นลูกเต๋าแบบ SSR นะครับไม่รู้ทำอะไรได้นะ ความสามารถน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็งงเหมือนกันเนี่ย อ่ะช่างมันนะครับไม่ต้องสนใจ ลุยเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปดูระบบการนี่เล่นของมันอีกทีหนึ่งจัดไปแล้วผม let's go นี่มีเนื้อเรื่องนะครับผมใครจะ สามารถดูเนื้อเรื่องก็ได้นะครับถ้าขี้เกียจดูก็ข้ามเลย skip ไปเลยนะครับผมแบบนี้ สาย skip ขอให้บอกนะครับผมนี่ ตัวเกมนะมี auto นะ แล้วก็มีอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะนี่ครับผมทำการ เรียกว่าทอยลูกเต๋าแบบนี้แล้วก็ กด touch นะครับผมจะ touch ยังไงก็ได้นะครับ มันจะมี touch แบบเป็น combo ด้วยอะไรเงี้ย นี่แหละคือเกมลูกเต๋า <laughs> งงไหมดูลูกเต๋ามัน แชปแชปแชปเนี่ยมันแชปแชปแชปสาม combo แล้วมันก็จะโจมตีเราตุ่ม เธอเราครับผมสกุย แล้วก็ตุ่มตุ่มตุ่มแบบนี้ก็จะมีสาม combo ฟาดเข้าให้เห็นไหม งงไหมผมก็งงนะครับเดี๋ยวดูการใช้ skill แล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง ตาใครเนี่ย เราสามารถเลือกตัวละครมาทอยได้นะ อันนี้5เลยเหรอ แชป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  แบบนี้ครับตูม นี่สามารถทำให้ตัวอื่นโจมตีคู่กันได้ด้วยนะครับ ก็การเล่นผมยังมั่วอยู่นะยังงงๆนะปกติกด auto <laughs> เอ้ยมาว่ะ มาว่ะมาว่ะ เจอกันหน่อยน้อง นี่สี่ combo ไป ตึม ulti ไหมไม่ตายไหม ยัง โอเคครับผมไม้ตายครับ skill ฮะเรากดใช้ได้แล้วก็ เลือกตัวละคร อ๋อมันโดนทั้งหมดใช่ไหม อันนี้คือเลือกตัวละครอ๋อเลือกไม่ได้ด้วย มา ชึบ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 นี่ครับผมเพิ่ม combo เป็น2นี่ใช้5ไม้ตาย ตูมให้นะประมาณนี้นะฮะเล่นแบบนี้แหละนะครับผม ฐานศัตรูละ มันต้องกดเป็นจังหวะหรือเปล่านี่ผมยังไม่มั่นใจนะเปลี่ยนนิดนึง ฮิวบ้าง ชึบ มันไม่ใช่ฮิวใช่ไหมเนี่ย damage สินะ อันนี้เป็น shield นะฮะเราใส่ให้ ทีมเราก่อน ปั๊บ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  มา นี่เรา เป็นโล่เป็นโล่ คือตามหลักเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีความหมายแหละสำหรับ ไอ้ลูกเต๋าเนี่ย ว่าทัชอะไรก่อนทัชอะไรหลังเนี่ยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมลองเรียงตามนี่ดีกว่า เรียงตาม จากน้อยไปมากดู combo มันอาจจะแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ป่ะ มาโดนซะอีกน้อง หนึ่งชึบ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 อ้าวไม่ติด จบกัน combo เดียว เฮ้ย โอเคส่วน skill ก็ดูค่าพละไอ้นี่นะฮะค่าหลอดตรงนี้ นะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ เบาหวิวแล้วอีกน้อง โอเค นานเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเล่นเองนะ <laughs> เสียเวลาต้องกดนี่แหละ ตัดไป ปึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันกดชับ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 ได้วะ ลองดู ชับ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  จบเลย เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ลูกเต๋าเนี่ยมันทำอะไร ได้นะครับไปชางมัน รู้แค่ว่ากดให้หมดมันก็จะน่าจะดีนะครับนี่ฟาดหน้าเขาให้ โอเค ระบบอื่นที่ฟาดนะฮะ งง <coughs> เรียบร้อยครับผม3ดาวไม่3ดาวด้วย2ดาวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค go to lobby นะฮะโอเคครับผมต่อมาครับผมเป็น PVP นะครับ PVP ได้ยังก็ไม่รู้เลยเนี่ย โอเคน่าจะได้ ยังไงล่ะ กดครับผม PVP start นะลองดู กดเข้ามาก็เข้าอย่างนี้เลยครับ <coughs> เอา มาว่ะ เฮ้ยพลังเราเยอะกว่าโธ่สบาย PVP ฮะมีกดเล่นเองก็ได้ด้วยใช่ไหม โอเคเล่นเองได้นะครับ auto ก็ได้นะดูมัน auto แล้วกัน นะครับก็ ทำนองนี้นะครับกดชึบไม่ได้ว่ะ หรือกดออกได้เลยก็ไม่รู้นะครับ รีวันอ๋อมันเหมือนมันล็อกไอ้นี่มาให้แล้วนะถ้าใครจะดูก็ดูได้นะครับจะออกก็ออกได้นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน PV เล่นเองก็ได้นะ auto ก็ได้ ประมาณนี้ อ๋อไม่ได้นี่หว่า โอเค งั้นต้องดูให้จบ อีกรอบอีกรอบ เราก็นึกว่าเหมือนเกมอื่นๆแบบว่ากด auto เสร็จปุ๊บแล้วก็ รอดูได้เลยนะโอเคมาดูให้จบครับผม <laughs> ว่าใครแพ้ใครชนะ มา ดูคอมมาเล่นโหมัน5 combo เลยนะครับจะมาทำไงครับ มันเหมือนจะฟันแรงขึ้นนะผมว่าแล้วก็มีเนี่ย ตัวละครอื่นมาแจมโจมตีด้วย เบาหวิว เนี่ยบางทีก็ใช้แค่2ทีนะครับก็งง พูดตรงๆก็ยังไม่รู้หรอกว่า เนี่ยมันจะฟันอันเดียว ว่า ลูกเต๋าเนี่ยมันทำอะไรทำคอมโบอะไรยังไงนะครับ อ่ะ 1,700 ขนาดจิ้มแค่อันเดียวนะเนี่ย คิดว่าถ้าใช้เต๋าอื่นเนี่ยอาจจะมี โบนัสบวกอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับผม น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ โดนว่ะโดนว่ะ ฟันมัน โอ้โห4 combo มี chain ให้ด้วย นะ โอ้นี่ มี chain combo ด้วย เอาไปกิน นี่ มันอาจต้องกดเป็นจังหวะหรือเปล่านะครับ เนี่ยนี่ดูคอมเล่นนะคอมมันทำ นะ คงความสนุกของคงตรงนี้แหละ <laughs> นะครับ มา ก็ไม่น่ารอด โอเคครับประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาครับผมเป็น Boss Battle นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเล่นเหมือนกันแหละนะครับผมแต่แค่เป็นการจัดการบอส นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่ว่ามันบอกของรางวัลว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวเบอร์เริ่ม นะมีทิปด้วยนะครับผมนี่ Double Damage เป็น Attack with your recommend hero อะไรสักอย่างสองคนนี้ใช่ไหม recommend นะครับผมแนะนำให้จัดการกับ บอสไฟนะครับผมอ่ะ ขำๆแล้วกันนะฮะ6 ชั่วโมงนะอ่ะจัดไปให้ดูแล้วกัน โอ้โหมีเลเวลยัน145เลย เดี๋ยว40บูจะสู้ได้ไหมนี่คือของรางวัลนะครับผม DP7 มา โชว์ไปเลย สู้ไม่ได้แน่นอน <laughs> มาแล้วนะครับให้ดูแบบ ตางานตาออโต้ไปเลย ดุย ไม่ต้องบอกกูรู้ <coughs> อันนี้แบบวนลูปนะครับผมเหมือนประมาณว่าให้สู้วนลูปใช่ไหมคิดว่านะ โดนทีเดียวก็เกือบจะพังพี่น้อง นี่300กว่า <laughs> เพราะพลัง30,000ตี300บาทเลยบาทเลย อ่ะ ก็ให้ดูแบบ คร่าวๆแล้วกันนะมันเป็นยังไง <coughs> ตบทีเดียวคว่ำอย่างนี้ อีหนูทำอะไร อีหนูใส่โร่ทำไม <coughs> เรียบร้อยใส่โล่ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โอเคครับผม โอเคครับมาด้านซ้ายกันบ้างนะผมก็จะมี พวกhelp นะครับผมเพราะไม่มีอะไรนะ เพื่อนนะระบบเพื่อน นะครับเกมนี้ก็แอดเพื่อนได้30ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็อัพ อัดไปเลยนี่พายไปเลยนะ ง่ายๆนะ ส่วนการจะเพิ่มเพื่อนของเรานะครับก็ นี่ search ชื่อได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็ระบบฮีโร่ครับผม ก็เข้าไปอัปเกรดฮีโร่นั่นแหละนะไม่มีอะไรนะมีใส่ของนะครับแบบที่ให้ดูเมื่อกี้ นะครับใส่ item นี่ใส่ item เลย นะครับแล้วก็ skill นะฮะต้องใช้ มันมี skill ให้เลือกด้วยนะเนี่ยมันมีการใส่ มันต้องมี skill ให้เลือกนะครับแน่นอนล่ะ นะครับ enchant skill ได้ด้วยก็ต้องมีของนะครับผมแล้วก็ระบบเพิ่มรีวิว นะครับนี่ โอเคตามนี้แล้วก็อันนี้เพิ่มดาวนะครับก็ต้องใช้ของพวกนี้ ไม่บอกด้วยว่า ที่ไหน <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้ตีบวก ใช่ไหมเนี่ยเป็นบวก1เลยน่าจะใช่ แล้วก็ dice <laughs> เป็นลูกเต๋านะครับก็จะมีเนี่ยลูกเต๋า defense ลูกเต๋า attack นะฮะนะตามนี้ ไฟ Dragon Dice นะครับ Dragon Dice นะ โอเคอ่ะดูตัวละครดีกว่า มีตัวไหนเท่ๆน่ารักน่ารักบ้างไหม ไอ้ยะ ใช้ได้ ดึงดัง นะครับ โอเคนะครับ Unlock Hero ก็ 30% นะน่าจะต้องแบบว่าซื้อหรือเปล่านะครับ นะฮะโอเคประมาณนี้อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องผ่านด่านอะไรสักอย่าง ด่านเบอร์1ในนี้เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะโอเค นั่นนะก็ต้อง unlock โดยการใช้ เต๋าอันนี้นะฮะนี่เพิ่งเห็น โอเคครับผมประมาณนี้ เนี่ยมันมีเต๋าให้ใส่ฮะมันต้องใส่ได้แหละ นะครับหลายเต๋าเลย ใช่ไหมใส่ยังไง ลากไหม ช่างมันละกันครับผม <laughs> ต่อมา จัดทีมนะครับก็ คลิกเข้าคลิกออกได้หมดนะครับ ทีม1ทีม2ทีม3ใช่ไหม โอเคประมาณนี้ ชอบครับผมนี่ ประมาณนี้นะมี summon ฟรีนะครับจัดไป ได้ R ถึง SSR เลยนี่จัดมา กาชาปะ โอเคกาชาปองเกมนี้นะก็ประมาณนี้แหละของฟรีเนาะ นะวันนี้เป็นกาชาปองของชุดเกราะควิง แจ๋ว very nice <laughs> โอเคประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็ marking คืออะไรอ่ะ อ๋อเอ็น ของตีบวกแล้วมั้งไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างของใช่ไหม 300,000 กันเลยทีเดียว นะครับอาจจะ random พวกนี้อันนี้ random เป็นอันนี้อันนี้ random เป็นหมวก random เป็นชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะครับ เดานะน่าจะใช่ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมแล้วก็ setting เกมนี้ ประมาณนี้มีภาษาไทยโอเนี้ยลืมดูอีกแล้ว no ไทยแน่นอนนะครับตามนี้เลย นะครับผมโอเคก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ